สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตอบคำถามนะฮะมีคำถามนะฮะถามเข้ามาว่าทนายครับศาลแขวงกับศาลจังหวัดนี่มันต่างกันยังไงมันคืออะไรนะฮะทำไมเขาไม่ฟ้องที่ศาลเดียวแล้วก็จบไปเลยนะครับผมก็อย่างนี้ครับศาลแขวงเนี่ยนะฮะศาลแขวงก็คือเป็นเขตอำนาจการพิจารณาของศาลนะฮะที่ทุนทรัพย์ นะคดีแพ่งไม่เกิน 300,000 บาทนะถ้าเป็นคดีอาญาก็มีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะครับผมเป็นคดีที่ไม่มีข้อยุ่งยากนะครับนะฮะส่วนศาลจังหวัดก็คือก็ มีทุนทรัพย์นะในคดีแพ่งที่เกิน 300,000 บาทขึ้นไปนะครับผมก็มีโทษจำคุกในคดีอาญาเกิน3ปีขึ้นไปเกิน 60,000 บาท นะฮะ ก็แยกเขตอำนาจของ การทำงานของศาลนะพูดง่ายๆตรงๆนะครับผมนะฮะแล้วก็มีคำถามถามว่าแล้วทำไมนะฮะอย่างเช่นปทุมที่ทนายอยู่เนี่ยนะฮะ มีศาลจังหวัดปทุมธานีแล้วทำไมถึงต้องมีศาลจังหวัด ธัญบุรีอีกนะฮะทั้งๆที่ธัญบุรีไม่ใช่จังหวัดนะ ก็อย่างนี้ครับก็เอาง่ายๆภาษาชาวบ้านเลยก็คือว่าก็เพิ่มอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ต้องการใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับบางครั้งก็อยู่แถวธัญญะก็ไม่ต้องเดินทางไกลนะฮะไปที่ ศาลจังหวัดปทุมนะครับง่ายๆก็ประมาณนี้นะครับส่วนมากก็จะมีศาลจังหวัดเพิ่มในเมืองใหญ่ๆของแต่ละจังหวัดนะครับผมนะฮะจำง่ายๆครับศาลแขวงก็คือคดีแพ่งนะฮะทุนทรัพย์ที่ไม่เกิน 300,000 บาทนะครับถ้าเป็นคดีอาญาก็โทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทนะครับส่วนศาลจังหวัดก็เกินกว่า 300,000 นะฮะจำคุกเกินกว่า3ปีปรับเกินกว่า 60,000 บาทในคดีอาญานะครับนะฮะมีความแตกต่างกันแค่นี้นะครับผมนะฮะสวัสดีครับ